สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บพริกกัน อุ้ย ทุกคน พริก พริกต้นนี้ อุ้ย นี่ตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ กำลังออกไม่ใช่ออกดอก ออกลูกค่ะ ตอนนี้พริกกำลังสวยเลยนะคะ นี่ เห็นไหม นี่ ต้นเล็กมากเลย อันนี้คือฟื้นจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ ต้นนี้ นี่ นี่ก็กำลังดก นี่เห็นไหมคะ นี่ อุ้ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บดีกว่า นี่ นี่พริกขี้หนูนะคะ อันนี้คือแบบว่า เผ็ดมากแล้วก็ทำให้พี่ได้มีพริกกิน ตลอดทั้งปีนะคะ นี่ ต้นนี้ก็กำลังเล็กๆอยู่ อุ้ย แมงวันเยอะมากเลย นี่ วันนี้นะคะ เราจะมาดูต้นนี้ดูทุกคนจ๋า นี่ คือดกมากจนต้นนี้แบบอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ดกมากจนต้นเป็นแบบนี้เลยอ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บ เม็ดที่แดงๆนะคะ เอาไป เอาไปตากนะคะ เอาไว้เป็นพริกแห้งนะคะ นี่ ดูสิ อันนี้คือแบบนี่คือ รากเกือบจะไอ้นี่แล้วอะ เดี๋ยวพอเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ โตต่อไปให้เรานะคะ นี่ ดกมากค่ะ ต้นนี้ประมาณสามปีแล้วเนาะ คือแบบมาถ่ายทีไรก็เป็นความภูมิใจมากในการที่ปลูกพริกดกขนาดนี้นะคะ คือสาเหตุก็คือจริงๆนะใครที่คือพี่เพิ่งลองทำ อ่า คือเพิ่งลองทำฮอร์โมนไข่ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ แล้วก็เอามารด เอามารดต้นพริกอะทุกคน อันนี้คือแบบมันดกมากจริงๆ บอกเลยนะคะ นี่ แล้วก็รวมถึงเอามารดพืชผักอย่างอื่นด้วยอะเนี่ย เห็นไหม มะรุมก็กำลังสวย แล้วก่อนไปนะคะ พี่จะพามาดูดอกเนี่ยค่ะ ทุกคน ดอกซารารี่ค่ะ ดอกซารารี่นะคะ มันจะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้ นี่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 แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ดอกเล็กๆน่ารัก นี่แบบนี้ แบบนี้เลย ตอนนี้กำลังเต็มไปหมดเลยค่ะ ซารารี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา รอให้เขาดอกแก่นะคะ รอให้มีเมล็ดนะคะ นี่ สวยมาก เห็นไหมจ๊ะ เต็มเลยค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว ก็คือปลูกไว้ก็กะว่าจะ จะได้ใช้ปรากฏว่าพอสุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ตัดไปกินเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ซารารี่นะคะ ดอกน่ารักสวยงามเป็นแบบนี้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งท้ายแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะได้ พริกมากน้อยแค่ไหน ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พลอยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ